ครับทักทายชาวพื้นที่แล้วก็สวัสดีผมมีพี่น้องเบิกสุขุสุขพนเนาะยินดีตอนนี้พอสู่องบ้านตรงหน้ากำของเราทุกคนตอนนี้่ก็สีฟ้าทุกคนมาหนึ่งทุกคนวันแห่ทุกคนวันแห่ตั้มมาเนาะตั้มพังเลยทุกคนแล้วก็เอามากระซองคนทุกคนกระซองคนเนาะคนหนึ่งใส่ สิ่งอยู่เทิงทุกคนใส่ส,สิ่งนักกระต่ายเนาะส่วนเอามาตื้แห่ทุกคนเพราะว่าพอได้เอาไปกินตอนแรกเนาะบู๋ว่สิมาบบนบุหบ่อเนาะทุกคนเดี๋ยวมาติดตามส้มไปน้ำกันเนาะเนาะทุกคนเพื่อที่สำหรับเพื่อที่เขามาส้มใหม่เขาก็ฝากกดติดตามนะครับคนไหล่ก็แซ่เนี่ยนะทุกคนนอกเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะมาทุกคนกระไรฮะก็ฝากติดตามส่องมัน ต้องน่าขำอยูนี่เนาะทุกคนเดี๋ยวชิตไปหวานแห่ก่อนทุกคนเพราะว่าได้ก็ได้กินเก้าเนาะไปทุกคน quân ừ, tụi con Tẩy xong tẩy để Ư xong tẩy mấy con กินแรลงทุกคนนี่ นี i, con. Ấy, ่ทุกคนได้มาเต็มหนึ่งเนาะเออเป็นปลาใหญ่ทุกคนเป็นปลาเป่าเน้อตุ้งใหญ่ทุกคนนี่มีปอยปลาเนาะโอ้ทุกคน nhóm chỉ lộ toàn những cây hoa thân nơi tôi con đi tầm sông bên cạnh nó นี่นะทุกคนอันนี้ก็ตึกเสร็จเรียบร้อยหมดเลยทุกคนพอตึกยังตึกไล่หมดเลยทุกคนพอหนังแห้งเนาะไอ้ปลามาซ่อมแต้มทุกคนเบิ่งหนังยังลายอยู่เนาะถ้าเบิ่งตะนแรงทุกคนถ้าพ่นบนตกนี่นาชีหลัดตึ๊กโกอูบไหลทุกคนเนาะไอจีพึ่งตึกทั้งงานทุกคนเลยโมเกงเนาะนี่ก็อะไอจีคำเลยทุกคน เป็นเวลากับประมาณสี่มุ่งเลทุกคนสี่มงเย็นเลยเนาะรัวสี่มุ่งแรงอันนี้ทุกคนเดี๋ยวเอาสีป้ากันก่อนทุกคนคือทิพักกันเนาะเอาสีนอนนี่เที่ยงสะบานทุกคนอุ้เบ็ดนกไซบ่ไเ้ยนี่ทุกคนอ้แต่มันเลยลงยามเลยเนาะทุกคน นี่นะทุกคนนี่คือเที่ยงชาาชินอนคืนน,นะ <c oughs> นี้เนาะบรรยากาศยำงเลงทุกคน อย่างเราชิน,นอนเนาะมีคขบสุดทุกคนมีพองมีผักสังขดเบินนะ้เนาะทุกคนมีขบสุดนอนพัก,กมีหอ,อ,อนมาเขือ ต้นใหญ่ทุกคนก้มเขียมแล้วก็ก้มนุ่มเนาะมีโรบทุกคนมีตะเที่ยวแค่เอาชิโนนขึ้นนี่เนาะเดี๋ยวมาฝากขึ้นไปบนเติมทุกคนมีนเติมอักทัวท่น้อง ชิ้นนี้เลยทุกคนเล่นมีหนามมีประหอมทุกคนมีครบเนาะไปบ่งวิวทุกคนลมแข่งกันเลยทุกคนเลยเบิ่งบรรยากาศเนาะ อเนาะใส่ท oh, no ุกคนใส่ส oh. ิ hmm. ่งเนาะใส่สิ่งตะกตายเดี๋ยวมลูนกันตอนแหลงทุกคนเดี๋ยวชิเงี้ยงเนาะบรรยากาศจุกทุกคนเลยเห็นว่าทุกคนเลยทุกคนอันนี้คือไฮน่าเขาเนาะอันนี้ทุกคนเห็นบ่อเขียวอยู่ไปทุกคนเดี๋ยวเอาเอาไปเครื่องไปคล้องกันเนาะบลงมีแต่ฟักเคี่ยวฟัก อ <ừ> ันน <Ừ. S 1> ี đi, ้ทุกคนมะถั่วเนาะนี่เกลือมถั่วให้มะออมทุกคนมีครบแล้วเนาะเรื่องนี้กับปลาปลาทุกคนกับสบายดีเตัวหนึ่งทุกคนยิงแล้วกันสิเบียดเครื่องไปล่องเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่คือปลาผลงานนะเนาะไปหวานใเฮ่อทุกคนใส่ซองโตเนาะปลาอะไรทุกคน ແລະເນາະຕາຍເຮົາພໍເຖິງອັນທຸກຄົນເຮົາຊິໄປເຍียงເບິ່ງກະຕາຍກ່ອນທຸກຄົນແຕແຫຼງເນາະລຸດນ້ຳກັນທຸກຄົນມັນໄລ່ອ3 4ທຸກຄົນແລະເຮົາຊິໄປວັນແຮ່ປາອູມທຸກຄົນໂ โบว่าทางบ้านอื่นเพิ่นบ้านอื่นเพิ่นเอิ้นว่าแนวได๋เนาะแต่ทางบ้านเฮาเอิ้นว่ารัดหุงทุกคนโบว่าน้ําสิบกหรือบ่เนาะอันนี้ก็เริ่มบกแห่แล้วทุกคนเริ่มบกแน่แล้วเนาะเฮาก็สินอนนี่แล้ทุกคนไปเดี๋ยวเฮาไปดึนกันตอนน่ะทุกคนตอนไปยังกตายเนาะทุกคนเนาะบ่สิมีตบ่เนาะวนไดเนาะทุกคนไป น้องทุกคนจำหลับู้ใดที่เขามาติดตามชมใหม่ยฮะกาแากกดติดตามแหละก็ไหลก็เสียเนาะข้อข้อละหนึ่งไหลหนึ่งเสทุกคนไปมาหลุดกันตอนคำคำทุกคนตอนไปเนื้องเลยเนาะไปกลับทัศน์สิบปฏิแหละสวัสดีคุณพี่น้องทุกคนเนาะตอนนี้เ้าก็สิไปนะทุกคนรักเสาเนาะยังไปราม เดี๋ยวไปหวานให้คนทุกคนและเดี๋ยวขึ้นมาอีกถ่ายคนงานให้คนเนาะนี้ก็เริ่มแจงอะไรทุกคนประมาณหาหมูกอะทุกคนหาหมวเสาร์เนาะไปะทุกคนเดี๋ยวมาหลุนกันตอนขึ้นนอกไปสิมานไป